สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Image Head Channel นะครับ วันนี้ก็มาเป็นตัวที่ 3 แล้วนะที่รีวิวครับของ McFarlane Toys อีกแล้วนะครับ เป็น Batman นะครับจาก DC Universe นะครับ ตัวนี้เป็น Batman Michael Keaton นะครับ ที่จะปรากฏตัวใน The Flash ภาคใหม่นั่นเองที่กำลังจะเข้าโรงนะครับ แบทแมนของ Michael Keaton เนี่ยก็ออกมาในตอนปี 1989 เลยนะครับสวยเลยทีเดียวชุดก็จะเรียบง่ายนะครับ ส่วนที่เด่นๆเลยก็คือตรงโลโก้บนหน้าอกเนี่ยจะเป็นสีดำเหลืองนั่นเองนะครับสีก็จะยาวนิดนึงก็จะมาโผล่ในเรื่อง The Flash ด้วยที่เห็นใน trailer กันแล้วนะครับ แก่แล้วนะ คนนี้ก็เล่นเป็น Vulture ด้วยนะครับใน Spider-Man นะครับในภาค2เอ้ยภาค1สิภาค1ใช่ใช่ของน้องทอมฮอลแลนด์นั่นเอง โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ราคาที่ pre มาประมาณ1,000มั้งจำไม่ได้แล้วประมาณนั้นแหละครับ นะครับ ไม่น่าจะเกินพันนะครับพี่กับพี่วินนะใครที่เล่นใส่นั้นน่าจะรู้จักพี่วินกันหมดทั้งกลุ่มแล้วเขาเป็นพ่อค้าที่รับ pre นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ รอบๆกล่อง เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับ เหมือนตัวนี้ผ้าคลุมอาจจะเป็นผ้าด้วยนะครับ ถือว่าตื่นเต้นเลย เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยครับ มาแกะออกมาแล้ว ตัวนี้เขาใส่เอ็นมาเยอะมากเลยนะ ตัดหลายหลายท่อนมา <laughs> กว่าจะเอาออกมาได้นะครับ เอ้าตรงข้อศอกยังมีกันเนี่ยมองไม่เห็น โอ้เยอะเกินมากเลยนะครับ อ่ะ โอ้ยจะรัดอะไรนักหนาปะคุณ ไม่กล้าให้เล่นกันเลยมั้ง อ่ะแกะออกมาแล้วครับ ดูท่าดิ <laughs> อุ้ยเลยกล้องเลยกล้อง นี่ก็ประมาณนี้ครับ ออกมาแล้ว โอ้โหทำไมมันหนืดๆจังตัวนี้นะ โอเคมาเริ่มดูกันที่หน้าตาก่อนเลย นี่นะครับ เฮ้ยหน้าเหมือนอยู่นะเอาจริงๆตอนที่ไมเคิลคีตันใส่หน้ากากก็ประมาณนี้แหละ นะครับ จุดขยับนะครับ คอหมุนได้รอบทิศแบบนี้เลย ไหนดูที่เงยได้ไหม เงยไม่ได้ ก้มล่ะ ก้มได้ประมาณนี้อ่ะก้มได้ประมาณนี้ เห็นไหมข้างหลังมันจะโผล่มาอย่างเงี้ยพอลาก้มอ่ะ คางก็ติดเลย ติดกับคอเลยนะครับ อ่ะหุ้ยได้ตำหนิมาด้วยของผมอ่ะ โคตรซวย เป็นเหมือนคราบกาวอะครับ โหแย่แย่เลยตัวนี้ เซ็ง แต่ไม่เป็นไร ช่างมัน เราตั้งโชว์เนาะ ไม่ได้ขายต่อ อ่ะ ตัวนี้นี่คือพิเศษที่ผ้าคลุมนะครับ ก็จะได้ผ้าคลุมที่เป็นผ้ามาเลย อ่ะ ดูเป็นแบบไหนเวลากางแล้วอะ จับแบบนี้เลยกัน นี่ อ่ะ ให้ดูว่าประมาณไหน ใหญ่อยู่นะผ้าคลุมอะ เนี่ย กว้างมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยววัดให้ดูว่าผ้าคลุมอะกว้างประมาณไหน จากกระดานลองตัดอ่ะโอ้ประมาณ30 32 33 เซนเลยอะ กว้างมากอะผ้าคลุมอะครับถ้าดึงออกมานะหมายถึงถ้าดึงออกมา โอเคตัวนี้ก็เป็นเหมือนหมวกแบบยุคเก่าอะที่ไม่ได้ใส่แค่ตรงหมวกแค่เขาปิดมาถึงหน้าอกเลยปิดทั้งไหล่ทั้งอะไรมาเลยนะครับ นี่โลโก้ที่เป็นสีเหลืองดำนะครับเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ชุดเกราะนะครับ ผมว่าของผมมันดูเหมือนแบบมันได้ตำหนิมาค่อนข้างเยอะเนาะ ด้านหลังประมาณนี้ เงาเงา มาถึงจุดแขนของแขนบ้าง ติดไหล่ครับตัวนี้ <laughs> ติดไหล่อ่ะดึงได้แค่นี้เอง เนี่ยติดไหล่นะครับ หมุนแขนได้รอบทิศ เหมือนจะลื่นๆนะตัวนี้ตอนแรกขาหนืดมากแต่แขนเนี่ยหมุนแบบหมุนติ้วเลย นะครับแล้วก็ ข้อศอกนะครับข้อศอกพับได้เยอะมากนี่ พับได้เท่านี้เลย เนี่ยนะครับ โอ้พับได้เยอะพับได้เยอะมาก นะครับแล้วก็ข้อมือนะครับ ก็หมุนในรอบทิศแบบนี้ มีตรงไหนอีกตรงนี้ขยับไม่ได้นะท่อนแขนขยับไม่ได้นะ ตรงนี้ขยับได้นะครับท่อนแขนส่วนบน นี่หมุนได้แล้วก็อกนะครับอกก็งอได้ บิดได้ไม่รอบทิศอ่ะเหมือนตัวที่ผมรีวิวแบทแมนฮัชไปอ่ะมันเหมือนจะบิดได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าตรงเอวขยับได้นะเอวขยับได้ด้วยขยับได้2ท่อนเลยนี่เอวก็บิดได้ทำให้การ ขยับค่อนข้างเยอะเนี่ยบิดได้รอบทิศเลย นะครับเอวก็ตามมาได้ด้วยนะครับ ส่วนเข็มขัดเนี่ยเป็นสีดำดำล้วนเลย รายละเอียดก็ ประมาณนี้ของเข็มขัดนะ ตูดเงาใช่ นะครับโอเคแล้วก็ มาที่ท่อนล่างกันบ้าง ขานะครับเตะได้ประมาณนี้ แต่มันเหมือนบิดออกข้างนะมันไม่ได้บิดตรงๆอ่ะขาเนี่ยดูดิ จอยเอ้าทำไมขาข้างหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ข้างหนึ่งเป็นอย่างนี้วะ แบะได้แบบนี้แบะได้ประมาณนี้โอ้โหไม่กล้าดึงมากเดี๋ยวหัก เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ จริงๆอาจจะได้นิดนึงอ่ะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> นะครับแล้วก็ ข้อพับของขา ได้เยอะมาก นี่ ได้เยอะมากเลยนะครับตรงสนับแข้งตรงรองเท้าเขาเป็นอีกสีหนึ่งนะไม่ได้เป็นสีเดียวกันแต่ว่าขยับดีมากครับตรงข้อพับด้านล่าง แต่ว่าตรงนี้ขยับไม่ได้นะเหมือนพวกสไปเดอร์แมนใช่ไหมของ Marvel Legends อาจจะขยับตรงนี้ได้ใช่ปะอันนี้บิดไม่ได้นะครับ ต่อไป test ที่อยู่สองข้าง เป็นแบบนี้ ได้เยอะมากนะครับมาถึงตรงข้อเท้ากันบ้างข้อเท้านะครับ ข้อเท้า บิดได้รอบทิศนะครับข้อเท้าบิดได้รอบทิศเลย สองข้างบิดได้รอบทิศนะครับแล้วก็ ปลายเท้าจะกระดกลิ้นทำไมเนี่ย ปลายเท้านะครับ นี่ คนเราจะทำแบบนี้ได้ไหมสมมติปลายเท้า มันเยอะไปมากเลยเอาจริงอ่ะแต่ก็อาจจะทำให้จัดท่าทางได้เยอะขึ้นนะครับ ด้านล่างผมไม่ได้แกะฐานมานะ เดี๋ยวจะยืนแบบไม่ได้ใส่ฐานให้ดูว่า ยืนได้ประมาณไหนแต่ผมว่ามันเป็นผ้าคลุมอะที่เป็นผ้าจริงๆอะไม่ได้เป็นยางทำให้ยืนง่ายเห็นปะยืนได้เลยนะครับไม่ต้องแบบ กลัวว่าน้ำหนักมันจะถ่ายไปด้านหลังอันนี้ก็คือยืนได้สบายๆเลยนี่ นั่นไงง่ายเลย โอเคเดี๋ยวมาดู ของแถมบ้างว่าได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ตั้งท่า footwork ไว้ก่อนเฮ้ยเท่อยู่นะ ยืน footwork อ่ะมาดูกันที่มือครับให้มาทั้งหมด1คู่นะครับถ้ารวมมือที่สวมอยู่แล้วก็จะเป็น2คู่นั่นเอง อันนี้จะเป็นมือกำนะครับแบบต่อยหรือว่าชกนั่นเองเป็นกำหมัดแบบแน่นๆอันนี้ นี่ครับสองข้าง วีเล็บยาวน่าเกลียดมากขอโทษครับ เอาไว้เล่นกีตาร์นะ นี่ เป็นมือกำนะครับแบบนี้ ส่วน อีก2อย่างนะครับก็จะมีปืนน่าจะเป็นปืนสลิงครับเพราะแบทแมนไม่ฆ่าคนนั่นเอง เป็นปืนสลิงสีเงินที่ไม่ลงรายละเอียดอะไรมาเลย <laughs> เห็นนะเป็นแบบเป็นเงินเงินอย่างเดียวเลย เนี่ยเห็นไหมครับเป็นสีเงินเงินอย่างเดียวเลย นี่นะครับ อีกฝั่งอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบตตาแลง แต่แบตตาแลงก็เป็นสีเงินนะครับอันนี้ก็ดูดีกว่าของแบทแมนฮัทอ่ะ <laughs> มันเป็นหนังไงไม่ใช่การ์ตูนใช่ปะนี่อ่ะ ก็เป็นสีเงินเหมือนกัน ไฟมันในนี่ไปปะ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองใส่ที่มือ ให้ดูนะครับเนี่ยมือมันจะเป็นเหมือนถือได้ทั้งสองข้างอ่ะ อันนี้จะกำแน่นกว่าของมือซ้ายมือขวาจะกำหลวมกว่าเพราะฉะนั้นมือขวาน่าจะใส่ปืน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถือปืนละ ยิง นี่ประมาณนี้ ส่วนแบตเตอร์แรงนะลองใส่มือซ้ายแล้วกัน นี่ครับก็จะถือว่าถือโอเคอยู่นะ นี่ แน่นไหมก็ไม่แน่นผมว่าแบทแมนทุกตัวถือแบตเตอร์แรงไม่เคยแน่นอะ <laughs> แต่ตัวนี้ยังถือแบบทำท่าขว้างได้อยู่อะ โอเคโอเคนะครับ อ่ะ ครบทุกอย่างต่อไปส่วนสูง มาเดี๋ยววัดกับกระดานรองตัดนี่แหละ วัดตั้งแต่หูเลยนะผมวัดตั้งแต่หูเลยนะ เดี๋ยวทำให้มันนอนแลบๆกับพื้นไปก่อน วัดตั้งแต่หูเนี่ย ประมาณ19เซนครับ19เซนก็น่าจะพอๆกันทุกตัวแหละ
Okay.
นะครับ19เซนเลย เดี๋ยวเทียบกับ ฮัชให้ดูฮัชเหมือนจะใหญ่กว่าไหม ฮัชมีความหนามีความแบบบึกอะนะครับ แต่อันนี้ได้หู ขอโทษทีผมถ่ายแบบจากมุมมันสูงนิดนึงอะเพราะว่ามันถ่ายคนเดียวมันลำบากนิดนึงนะครับอันเนี้ย ดูหนาดูตันนะครับแต่อันเนี้ยก็ดูผอมเพรียวเหมือนแบบเป็นคน นักแสดงอะนะอันนี้มันเป็นแบบการ์ตูนด้วยแหละก็เลยประมาณนี้นะครับถ้าเทียบกันสัดส่วนก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจัดท่าสวยๆถ่ายรูปให้ดูแล้วก็มาสรุปคลิปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ดูภาพสวยๆหลายๆมุมกันแล้วนะครับ ก็จัดท่าได้ประมาณหนึ่งนะที่ผมถ่ายรูปให้ดูเมื่อกี้นะครับ ถือว่าตัวนี้ผมให้ไปเลยนะครับ9เต็ม10คะแนนนะสวยงามมากตัวนี้ให้10เต็ม10ไปแล้วใช่ป่ะเคยดูคลิปที่แล้ว อันนี้ที่ลบ1คะแนนเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเขาที่ผมได้มามันมีตำหนิเยอะมากไปหน่อยนั่นเองตรงหลังหน้ากากไอ้ที่ให้ดูตอนแรกอ่ะไปไหนแล้วเนี่ยเห็นไหมมีคราบกาวคราบอะไรเงี้ยอันนี้มันขึ้นอยู่กับความซวยของแต่ละคนนะเพราะว่ามันเป็นตำหนิโรงงานนะครับแล้วก็ อะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีแขนหักแขนอะไรอ่ะผมว่าเคลมกับพี่วินเขาได้แต่พี่วินเขาเช็ค ก่อนที่จะส่งของตลอดนะครับถือว่าเครดิตพ่อค้าคนนี้แน่นมากเนี่ยโฆษณาให้พี่เขาด้วย <laughs> ไม่ได้ได้อะไรกันนะแบบคือซื้อพี่เขาบ่อยแล้วพี่เขาหาของเก่งนะครับก็เลยแนะนำใครสาย McFarlane หรือว่า Marvel Legends นะแกก็มีหลายงานเลยนะครับอ่ะมาดูที่แบทแมนของเราต่อนะครับตัวนี้ผมที่ผมให้คะแนนเยอะเพราะว่าจุดขยับเยอะมากแล้วก็หน้าตาทำออกมาได้ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ได้ผ้าด้วยที่เป็นผ้าคลุมนะครับถือว่าเท่มากแต่ว่าใครอยากไปโมใส่ลวดเพื่อดัดให้มันเป็นทรงเป็นอะไรเงี้ยก็ลองทำดูนะครับเพราะว่าราคาของ McFarlane ตอนนี้ มันดีผมว่ามันดีมันไม่ได้แบบกระโดดอะไรมากมายนะอย่างตัวนี้มันผม pre มา750 800เองตอนนี้ราคาก็พุ่งไป1,000กว่าบาทแล้วใช่ไหมครับอาจจะด้วยเพราะว่าตอนนี้กระแสแบทแมนกลับมาเยอะมากเห็นคนในกลุ่มเขาโพสต์แต่แบทแมนกันเต็มไปหมดเลยเพราะว่า มันออกมาค่อนข้างเยอะนะแล้วหนังที่ The Flash กำลังจะ reboot จักรวาลเนี่ยก็ออกมาอีกนะครับยังไงก็ต้องลองไปดูนะว่าถ้าเกิดหนังมันดีกระแสดีแบทแมนก็อาจจะราคาขึ้นไปอีกนะครับอ่ะโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้ใครที่อยากติงอยากอะไรอยากให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเดี๋ยว คอมเมนต์มาก็ได้นะครับจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขกันไปถือว่าตัวนี้ก็เป็นการรีวิวครั้งนี้ก็เป็นการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อของเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าตัวนี้ควรซื้อหรือไม่ควรซื้อดีก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Image Head Channel หน่อยนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะจะได้หาของเล่นนะครับตัวอื่นๆที่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันหรือว่าอยากให้รีวิวตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้ถ้าหาได้ก็จะ ซื้อมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีเพจนะครับชื่อว่า Image Head Channel เช่นเดียวกันอยู่ใน Facebook นะอยากพูดคุยกันมากขึ้นก็คุยกันในเพจก็ได้จะได้แบบตอบโต้ในแชทน่าจะง่ายกว่านะครับ ส่วนอีกเพจหนึ่งนะครับ Image Head Store ขายเยอะไหม <laughs> ก็เอาไว้ขายโมเดลนี่แหละบางตัวผมรีวิวเสร็จผมก็ปล่อยขายบ้างในเพจของผมเองนะครับรับรองว่าราคาเป็นกันเองแน่นอนนะครับเพราะว่ารีวิวเสร็จก็ปล่อยเลยบางตัวที่ไม่ได้เก็บนะครับอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ